ข้าวพี่เองก่อนนะครับ กับปลา อร่อยปะ ลืมมา ไม่รู้ของผม พ่อเขาด้วยนะ โอเคคุณพ่อสั่ง เก้าสี่หนึ่งเก้าเจ็ด ดีด้วยครับเลี้ยงน้ำเย็นครับวันนี้ ครับสวัสดีมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ สุดยอดแล้วครับที่นี่สะดวกสบายมาก Viva Resident วันนี้เต็มนะครับเรียบร้อย ห้อง ข้าวต้มเชียงใหม่อร่อยมากนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับอร่อยครับครับ สี่ฮะ สี่แล้วใช่ไหม โอ้หกแล้วก็ หกแล้วครับสุดยอดครับ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับกี่ครั้งแล้วครับครั้งนี้
ห้าครับ
ห้าแล้วใช่ไหม เวลาดีที่สุดกี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงสิบห้า
โอ้โหอันนี้ระดับโปรเลยนะครับเนี่ยนะครับขาแรงนะครับสุดยอดเลยพี่ชิ
ขาขาเกือบแรงตอนนี้ไม่แรง
พี่ชิกี่กี่รอบแล้ว
เอาครั้งนี้ครั้งที่สามฮะ
ครั้งที่สาม
เที่ยวนี้จะมาจุงครับ
เอามาจูงเลยเหรอโอ้ยผมไม่เชื่อพี่ชิซ้อมเข่าฉลากน่าดูเลยพี่นึกพี่นึกกี่รอบแล้ว กี่รอบแล้ว รอบสองใช่ไหมทำเวลาไว้กี่ชั่วโมง รอบที่แล้ว
เจ็ดชั่วโมงรุ่น
เจ็ดชั่วโมง
อ๋อรู้จักกัน
เอารู้จักกันเหรอ
ข้างบน
วันนี้เหรอคะ
ครับ
ไม่กล้าบอกเลยค่ะ
ผมเห็นคราวที่แล้วสามชั่วโมงแล้วอ่ะเออปีนี้ใช่
ก็น่าจะต้องน้อยกว่าเดิม
สุดยอดนะครับ สอบปลายภาคกันนะครับ ว่า ผ่านไม่ผ่านนะครับ
คือการเพิ่มรายได้ให้กับ
อันนี้เหมือนผมจะรู้จักนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอากี่ชั่วโมงเอาสองชั่วโมงเท่าไหร่
ด้านบริการการท่องเที่ยวสู่ชุมชนท้องถิ่นและเป็นการจัดร่วมกัน มุ่งเน้นให้ชุมชนและท้องถิ่น
โอ้ย เอาให้เอาให้รอดค่ะ
มีส่วนร่วมในการพัฒนา
เอาให้รอด ใส่ใส่สไปเดอร์แมนด้วยนะวันนี้
การที่ห้า ด้วยการนำรายได้ในการจัดกิจกรรม
ใช่ค่ะวันนี้จะได้มีแรง
สุดยอดสุดยอด
กระโดด
เอาเอาเอาแชมป์หญิงนะวันนี้
นำไปสนับสนุนแก่องค์กรต่างๆในพื้นที่ กับ
เดี๋ยวมีขึ้นโพเดียมแน่นอนนะครับแถวนี้นะครับ เว็บเว็บนี้น่าจะไม่เกินสามชั่วโมงนะครับเนี่ย ยอดนะครับ อันนี้ไม่เกินสามชั่วโมงแน่นอนนะครับชุดนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับเอาเอากี่ชั่วโมงวันนี้
น่าจะสี่ห้าหก ไล่ไปเรื่อย
เว็บเว็บนี้ต้องไม่เกินสามนะ
เอาสามชั่วโมง
ใช่ใช่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
ครับวันนี้มาเข็นครับวันนี้มาเข็น
มาเข็นเลยผมผมไม่เชื่อถ้าเข็นนะ
น้องเสือปาร์ค น้องเสือปาร์ค
เฮ้ย
สามสิบเอ็ดโล
อ่า
คงไม่แตะแต่ว่าสี่แปดไม่แน่
อ่า เมื่อวานผมไปเอาแรงออกมาแล้ว
เออไปดอยสุเทพไปมา
ดอยสุเทพมาแล้วครับ สวัสดีครับเอากี่ชั่วโมงครับวันนี้
สี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมงนะสุดยอดนะครับแรงๆนะกี่ชั่วโมงวันนี้
สามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมง โอ้แรงๆงั้นเลยนะครับ
มือใหม่
สี่ครับ
สี่นะครับเป้าหมายนะครับ สี่นะครับสี่สี่โอ้ย เลเวลผมทั้งนั้นเลยนะครับสี่ชั่วโมงเนี่ย
หลายคนครับมาจากอุดร
มาจากอุดรเลยใช่ไหมแล้วแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับครั้งหนึ่งเลยใช่ไหมวัดใจกันนะครับเก็บแรงไว้ดีๆนะครับสิบสี่โลท้าย สวัสดีครับวันนี้เป้าหมายกี่ชั่วโมงครับ
สักสามชั่วโมง
สามชั่วโมงนะสุดยอด สุดยอดยอมยอมสามชั่วโมงยอมเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เป้าหมายกี่ชั่วโมงครับ
โอ้ยมาครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครับ
สิบสี่โลท้ายเก็บแรงดีๆเลยนะครับ ครั้งแรกหมดเลยใช่ไหม
กลัวอยู่กลัวอยู่
ครับครับสิบสี่โลท้ายนะเก็บแรง
Curious, maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. Curious, maybe you should take it slow.
ออกตัวกันไปแล้วนะคะสำหรับเวฟหนึ่งของเราในรอบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรารอสักครู่นะ
ค่ะ
รอท้ายขบวนเป้าหมายก่อน นะ
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
เดี๋ยวไปดูนะครับเนินนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์
Reaching for the stars.
สิบหก ครับแบงค์มาแล้วครับแบงค์มาแล้ว ปล่อยมาแล้วนะครับ ได้เปรียบ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
เต็มเป๋าเลยครับ ขาแรงขาแรงเจลเต็มเป๋าเลยอ่ะ สุดยอดเลย สุดยอดครับสุดยอดครับนี่ครับ ขาแรงครับ โอ้ รู้จักกันอีกครับรู้จักกันอีก
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
ว่าน่าจะมีหกสิบอัพนะครับอย่างเงี้ย
It's true, baby, let the light shine through.
มีหก สิบอัพแน่ๆเลยเนี่ย ครับ โอ้ โหหกสิบหก
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through
มาเห็นเห็นแล้วสบาย นะ
for you, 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 for you,
บอกแล้ว
for you.
หมดเฟือง เมื่อวาน
พ้นสามสิบก็จะเริ่มโหด
ครับ
ที่ยังไม่เท่าไหร่นะ
<laughs> เก่งมากเลยอ่ะ <laughs>
ใช่ตอนกลางสามสิบสามเอ็ดนี่
ที่
ขึ้นไม่มีลมเลยนะที่นั่น
สิบสามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ น้องผมเป็นคนมันไปแล้วไกลแล้ว หนีไปแล้ว
เมื่อไหร่จะสุดเนินเนี่ย
<laughs> ต้องถามว่าตอนนี้ได้ขึ้นเนินหรือยัง
ยังเลย
<laughs>
เหนื่อยไหมเนี่ยมาไหม
ลงเข้าลายบนก่อน <laughs> เฮ้ย เนี่ยหนุ่ม เค โอ เอ็ม ครับ เมื่อกี้โซ่ตกเหมือนรัสเซียเลยนะครับตอนนี้กำลังลากใหม่ครับ
เข้าเข้าที่โต๊ะถัดไปก็ได้นะครับ
เอาเอาแบบไม่ไม่ต้องเปิดขวดหนึ่งครับไม่ต้องเปิดขวดหนึ่ง เอานี้คืน
วันนี้กล้วยมี
เอาครับ
ลูกอมให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อู้ ยอดเลยครับ โอ้แรงมาก สิบกว่าตลอดเลยเนิน ผมสองปีที่แล้วอ่ะ ผมมาสามหกมา ปีนี้ลองเปลี่ยนนะสามสอง เหนื่อย ใช่ เออ เอาโยกมันไม่ขึ้นเลยเหรอ แข็งเลยเหรอ ปลดปลดลงก่อนปลดปลดกระดิก สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ช่องสามนะช่องช่องอะไรสองแถวยุนะ ใช่ไหม ผมเคยขึ้นสองครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วเนี่ยนะแต่ทางมันไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วฝากเอามาชมด้วย ฝากรถกลับมาหน่อย
ยอดเลยครับ แล้วนะ <laughs> กดไม่ลงเลย ครับ จะเป็นโลมา โลแล้วล่ะ เฮ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ย เอาตรงตรงตรงหลังตรงเลยเลยก้นมาหน่อย
ปั่นเลยครับไม่ต้องหยุดเดี๋ยวไล่ฉีดให้ครับ
ครับ หันเลยครับไม่ต้องหยุด โอเค โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขวาขวา
เราขออนุญาตข้ามดีกว่าแล้วกันนะครับสำหรับ
สองเส้นได้ไหม
รุ่นนี้นะครับ รุ่นต่อไปนะครับเป็นรุ่น
พอดีเรามา ปั่นให้เพื่อนด้วยเพื่อนไม่สบาย
ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ปีชายนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญคุณนรพงษ์ขอสวัสดิ์นะครับ จากจังหวัดชุมพร สองชั่วโมงสี่สิบ
อร่อยแน่นอนครับ ขอบคุณครับ ครับ นี่นะครับสุดยอดเลยครับอร่อยมากนะครับ นี่ครับ แนะนำเลยนะครับ เขียวหวานอร่อยจริงๆนะครับ แตงโมนี่ก็หวานนะครับแตงโมฉ่ำๆเลยนะครับ หวานหวานมาก ขอบคุณมากเลยนะครับ อะไร อ่าสุดยอดนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยเอียนไว้นะครับขาแรงทั้งทีมเลยทีมนี้โหดด้วยนะสวยด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนั่งรถลงอ่ะ จะงงว่าตัวเองอะขี่ขึ้นมาได้ยังไง
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ
เพราะลงไปเนี่ยนานมาก
ปี ปีนู้นเอาเอาเอาขาค่อมไว้อะปีก่อนนู้นเอาขาค่อมอะไหล ปั่นก็ยังปั่นไม่จูงก็ยังจูงกันอยู่ ผมโดนมาแล้วอีกนิดเดียว
ใครใครมา เมื่อเช้าใครมา